ซึ่งในขณะนี้นะครับองค์พระอุปคุตที่ได้อัญเชิญ ขึ้นจากสะดือทะเล ก็กำลังเคลื่อน จากแพนะครับเพื่อที่จะไปประดิษฐานบนขบวนชุดนักฟ้อนนะครับจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ต่อด้วยขบวนชุดนักฟ้อนทีมดาราเต่าภูสินต่ายอรไทย แล้วก็ต่อด้วยชุดนักฟ้อนโรงเรียนธาตุพนม แล้วก็ต่อด้วยชุดนักฟ้อนมหาวิทยาลัยนครพนม ขบวนชุดนักฟ้อนกลองยาวของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ชุดขบวนสัตตนาคมานพ ขบวนศรัทธาศรีโคตบูรณ์บูชาพระธาตุ ขบวนชนเผ่าต่างๆของนครพนมและคณะสปป.ลาว
เคารพครับตามที่ ท่านพระครูพนมปีชากรได้ นำเรียนให้พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านได้ทราบมาเป็นระยะระยะว่า จากขบวนต่างๆนั้นนะครับก็ขอให้ท่านได้เคลื่อนขบวน ตามที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้จัดมีให้กับตัวเองเรานะครับ เรื่องความอยู่เย็นเป็นสุข
นะครับขณะนี้ค่อยๆเคลื่อนไปนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับค่อยๆเคลื่อนไปนะครับเราจะไปอยู่จุดที่บริเวณหน้าวัดธาตุพนมวรมหาวิหารขณะนี้บริเวณด้าน ท่าด่านนะครับขณะนี้มีเจ้าหน้าที่สำหรับกรมและเทศบาล